เราได้ต้นกล้ามาแล้วคุณผู้ชมนี่ครับเราสองคน ไปเอามาต้นกล้ายาวประมาณหนึ่งเมตรได้ครับ เราไปหาสวนเพื่อนมาครับ นี่เราก็จะมาตัดรากนะคุณผู้ชม เสร็จแล้วเราก็จะมา ใส่ตรงนี้ไว้นะคุณเพื่อน ถามว่าให้โดนแดดไม่เป็นไรครับให้โดนแดดบ้างก็จะได้แข็งแรงครับไม่เป็นไรครับโดนแดดก็ ต้นไหนรอดรอดไปถ้าต้นไหนไม่รอดก็เราก็จะเอามาซ่อมใหม่นะครับ อ่ะเรามาทำงานกันเลยครับ
ต้นไหนมันรอดกับตาย
<laughs> ต้นไหนให้อยู่ได้ก็อยู่นะคุณผู้ชม เพราะเราให้มันแข็งแรงไว้ไม่ต้องเอาอยู่ในร่มจนกว่า เยอะเกินไปครับให้เขาทนแสงแดดบ้างนะครับ มาดูกันครับว่าเราตัดยังไงนะครับคุณผู้ชม ถ้าเป็นต้นอย่างนี้นะครับ ถ้าต้นอย่างนี้ก็ตัดประมาณนี้นะครับนี่คุณผู้ชมนี่ ให้มันเหลือสักประมาณนี้ครับเพื่อมันจะใส่ถุงได้นะคุณผู้ชม ใส่แบบนี้นะครับคุณผู้ชมอันนี้มันยังยาวไปนะนี่นะ <laughs> ไอ้ตัดเยอะนะครับ ถุงเรามันสั้นอ่า ถ้าวันนี้มันมีรากแก้วก็ตัดบ้างก็แล้วกันนะ อ่ะ เดี๋ยวมาวางตรงนี้นะคุณผู้ชม อ่ะเดี๋ยวเราจะ จัดการให้ดูแล้วครับนี่ นี่พอดีฝนตกพอดีนี่มันได้ไหมแต่ว่าตรงนี้มันมันไม่ได้ก็ตัดอีกนะครับผู้ชม นี่นะ
ครับเป็นน้ำหมูหมู
นี่ได้เนี่ยเอาเอาเอาสามสามนิ้วนี้นะไม่ได้ เนี่ยสามนิ้วเพราะว่ามัน เอาสามนิ้วพอว่าเนี่ยสี่นิ้วคุณผู้ชมเนี่ยเพื่อว่าถุงมันนั้น ถุงมันสั้นครับ แทงได้นะอ่าคุณผู้ชม นี่แทงลงได้นะ <laughs> เดี๋ยวเราก็รดน้ำนะคุณผู้ชมนี่ในนี้ก็เสร็จสำเร็จแล้วนะเพื่อนเพื่อนเพื่อนๆ มาทดลองทำกันดูนะครับเพื่อจะได้ไม่ต้องซื้อเขานะครับเม็ดนี่มันแข็งแรงนะนี่มันพันแล้วสองหนึ่งห้าเหรอ สองห้าหนึ่ง
สองห้าหนึ่ง
อ่ะสองห้าหนึ่งครับได้ได้พันต้นกล้าสองห้าหนึ่งมาก็ถือใช้ได้นะ อ่ะ เราจะทำงานกันต่อครับก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมว่า เราทำกันอย่างไรคลิปนี้ก็ลา คุณผู้ชมทางบ้านไปก่อนสวัสดีครับ